สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ซินแสจะมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องภัยอุบัติเหตุ ในวันศุกร์ที่ 13 มีนาคมนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 13 มีนาคมนี้นี่ก็จะตรงกับวันแรม 4 ค่ำเดือน 4 ปีกุลนะครับ ในทางโหราศาสตร์ไทยจริงๆเนี่ย ก็ไม่ได้ถือเกี่ยวกับศุกร์13 อะไรมากมาย แต่เป็นช่วงที่ดวงดาวโคจรทำมุมส่งผลเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุอยู่พอดีนะครับ แต่ในทางฝรั่งสากลเนี่ย ศุกร์13 ก็จะเป็นวันถือของเขานะครับ เป็น วันที่ถือว่าจะเป็นวันค่อนข้างแรง ในปีนี้ก็มาบรรจบ กับ ศุกร์ที่ 13 มีนาคม วัน ศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ ใน คลิปนี้ก็จะมาเตือนภัย ในช่วงศุกร์13 กับชาว4ราศีให้ระวังภัยเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ สัตว์ขบกัดเขี้ยวงานะครับ ระวังภัยเป็นระยะเวลาสัก 5 วัน หลังวันศุกร์ที่ 13 ไปนะครับ เป็นวันแรง ถ้าอย่างไงก็ระมัดระวังตัวกันไว้ให้ดีนะครับ จะได้ปลอดภัยจากเรื่องร้ายๆอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับชาวสี่ราศีดังกล่าวนี้นี่ก็เป็นราศีที่ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ อยู่ภายในเดือนนี้อยู่นะครับ ราศีแรกก็คือชาวลัคนาราศีเมษครับ เป็นราศีที่จะต้องระวังเกี่ยวกับ อุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับในช่วงนี้ ราศีที่2ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุน ส่วนราศีที่3ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีตุล และราศีที่4เป็นชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ชาวสี่ราศีที่ซินแสกล่าวไว้ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ แล้วก็สัตว์ขบกัดเขี้ยวงา แม้กระทั่งอยู่ในบ้านก็ต้องระวังนะครับ ใช้ของมีคมอะไรต่างๆ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุให้มากนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดเหตุอะไรต่างๆ ที่ไม่ดีในช่วงนี้ เป็นช่วงที่จะต้องระวังภัยเป็นพิเศษ ส่วนชาวลัคนาราศีธนูและลัคนาราศีเมถุน ระวังอุบัติเหตุไปยาวๆหน่อยนะครับ ถึงวันที่ 22 มีนาคม พ้น 22 มีนาคมไปแล้วก็จะพ้นช่วงเคราะห์เรื่องอุบัติเหตุอะไรต่างๆไปนะครับ ก็ขอให้ชาวสี่ราศี ดังกล่าวที่ว่ามาระมัดระวังตัวให้ดี แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยในช่วง ศุกร์ 13 นี้ไปนะครับ เดี๋ยวจะได้เจอเรื่องดีๆ เรื่องใหม่ๆเข้ามา ชาวลัคนาราศีเมษเดี๋ยวต้นเดือนหน้ามีข่าวดีครับ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปตามมาหลังจากนี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ